สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ Chai Channel นะครับ นี่คือ ผลทดสอบนะครับ ผลทดสอบของหลังคานะครับ นี่คือข้อดีของ การปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบมีหลังคานะครับผมมีหลังคาโปร่งแสงนะ นี่ครับเห็นไหมครับ เวลาฝนตกนะครับ มันจะกันฝนจะกันน้ำเข้านะครับ บางคนอาจจะ บอกว่า น้ำเข้ามันแล้วมันทำไม นี่ครับ ผมจะดูให้ดูครับ ถ้าน้ำเข้าเนี่ย น้ำข้างในมันเป็นปุ๋ยครับ นี่ครับ น้ำข้างในมันเป็นปุ๋ยนะ ถ้าน้ำฝนเข้าไปเนี่ย มันก็จะไป ผสมกับน้ำปุ๋ยทำให้ปุ๋ยเราเสื่อมนะครับผมนี่ครับ นี่คือข้อดีนะครับ นี่คือข้อดีของการมีหลังคานะครับ เห็นไหมครับ ฝนตกแรงอยู่นะครับ แต่ในกล้องอาจจะดูไม่เห็นนะครับ นี่ครับ ฝนตกแรงอยู่นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ น้ำไม่เข้านะครับ นี่คือ ข้อดีของการมีหลังคานะครับผม แต่วันนี้นะครับ มันหลายคนจะว่า อ้าวแล้วมีฝนได้ไง อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับ วันนี้วันที่3นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ 2565หรือเปล่า 2023 นะครับ ผมก็จำไม่ได้พศอะไร นี่ครับ เห็นไหมครับ ฝนตกแรงอยู่นะครับ เห็นไหมนี่ ครับผลทดสอบนะครับก็ โอเคนะครับผม หลังคาไม่รั่วนะครับ โอเคครับ ผักปลอดภัยนะครับผม นี่ครับ ก็โอเคครับ ผักก็สบายดีนะครับ ไม่เปียกฝนนะ แต่จะมีอันนี้ เพื่อนๆอาจจะถามว่ามันคืออะไรนะครับ มันคือผักที่ มันเปื่อยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆใบมันเปื่อยครับ ผมก็ เอามาอนุบาลไว้ครับ มาแช่น้ำเปล่าธรรมดาครับ นี่ครับผม นี่คือหลักๆเลยนะครับนี่ อันนี้ผมปลูกประมาณ20กว่ากล่องนะครับ ตอนนี้ คือผมเริ่มปลูกแต่ใจจริงผมอ่ะผมอยากปลูกสักประมาณ100กว่ากล่องได้ครับ เพราะว่า มันจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆเนาะ นี่ครับ อันนี้เบี้ยนะครับ การเพาะเบี้ยเป็นอย่างนี้นะ การเพาะต้นอ่อนอ่ะ การเพาะต้นอ่อน อันนี้เป็นผัก สลัดหรือไงไม่รู้ผักพวก green oak พวก red cos อะไรประมาณนี้ครับ แล้วพวก green oak ประมาณนี้ ครับ อันนี้สำหรับที่นี้นะครับ ก็เป็นการรีวิวนะครับ ข้อดีของการมีหลังคานะครับ ฝนตกไม่เปียกนะครับผม แต่หลังคาต้องเป็นหลังคาโปร่งแสงนะครับ หลังคาทึบใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผักต้องการแสงครับ นี่ครับผม ฝนตกแรงอยู่นะ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าหนาวเนาะ เดือนกุมภาพันธ์เป็นหน้าหนาวแต่ฝนตก ผมก็งงเหมือนกัน ดีนะทำหลังคาไว้ ถ้าไม่ทำหลังคาไว้สงสัยเต็มน้ำเต็มกล่องแน่เลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube Chai Channel ด้วยนะครับ ผมจะอัปเดตเรื่องผักปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ติดตามชมได้ในคลิปหน้าครับผม ส่วนคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ